นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง จิตรกรพันธุ์จี๊ด ยินดีต้อนรับสู่เมืองแสนฝัน สถานที่เปรียบดั่งสวรรค์ของเหล่าจิตรกร ที่ที่ใครก็สามารถเป็นจิตรกรได้ เมืองที่เหล่าผู้คนนิยมชื่นชอบงานศิลปะทุกประเภท เป็นเมืองที่ให้กำเนิดจิตรกรที่มีชื่อเสียงมาแล้วหลายคน เหล่าจิตรกรผู้มีความฝันต่างก็เดินทางมาสู่เมืองนี้เพื่อไปให้ถึงความฝันของตัวเอง แต่ก็ใช่ว่าทุกคนที่จะประสบความสำเร็จได้ ณ ห้องใต้หลังคาที่มีสภาพค่อนข้างเก่าแห่งหนึ่ง ห้องนี้เป็นที่พักของจิตรกรหนุ่มนามว่าเจมส์ เขาเป็นหนึ่งในจิตรกรหน้าใหม่ ผู้เข้ามาตามหาความฝันในเมืองแห่งนี้ ทว่าเส้นทางสู่การเป็นจิตรกรชื่อก้องโลกของเจมส์ก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ตอนที่มายังเมืองนี้ใหม่ๆ เจมส์เต็มไปด้วยความหวังและแรงบันดาลใจ เขาเดินไปเสนอภาพวาดของเขายังร้านขายภาพต่างๆภายในเมือง แต่ไม่มีร้านไหนรับซื้อภาพวาดของเขาเลย เมื่ออาศัยอยู่ในเมืองนี้หลายปีเข้า เงินที่ติดตัวมาก็เริ่มร่อยหรอ เขาจึงต้องหาเลี้ยงชีพด้วยการรับจ้างวาดภาพเหมือน ซึ่งเป็นงานที่เขาไม่ค่อยชอบนัก เพราะมันเป็นงานวาดภาพที่ใช้ฝีมือ แต่ไม่ได้ใส่จินตนาการและแรงบันดาลใจของเขาลงไปภายในภาพ วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนั่งวาดภาพอยู่ในห้อง เจมส์รู้สึกถึงสายตาคู่หนึ่งกำลังมองเขาจากด้านหลัง เมื่อเขาหันกลับไปมองก็ไม่พบใคร เขาคิดว่าเขาคงรู้สึกฟุ้งซ่านไปเอง แต่ว่าเจมส์ไม่ได้เข้าใจผิด มีหนูตัวหนึ่งกำลังจ้องมองเขาอยู่จริงๆ หนูตัวนี้มีชื่อว่าชาลี มันเป็นหนูที่รักในงานศิลปะเช่นกัน เจ้าหนูชาลีอาศัยอยู่ใต้เพดานของห้องเจมส์ มันเห็นเจมส์วาดภาพและเริ่มรู้สึกสนใจ หลังจากที่ดูเจมส์วาดภาพอยู่บ่อยครั้ง มันก็อยากจะวาดบ้าง มันเก็บเอาเศษกระดาษและเศษสีที่เจมส์ทำตกบนพื้นมาเป็นอุปกรณ์ฝึกฝีมือ ใช้เท้าของมันจุ่มสีแทนพู่กัน วาดภาพตามจินตนาการของมันเอง เจ้าหนูชาลีรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่วาดภาพ แต่ความพอใจของมันไม่ได้หยุดเพียงแค่นี้ มันอยากจะลองขายภาพวาดของมันเองดูสักครั้ง วันหนึ่ง เจมส์ได้ถูกจ้างให้วาดภาพเหมือนของเศรษฐี ภาพนี้เป็นงานเร่งด่วน เพราะต้องการเอาไปประดับภายในงานวันเกิดของเศรษฐีคนนี้ที่กำลังจะจัดขึ้น เขาต้องไปค้างคืนที่คฤหาสน์ของเศรษฐี เพื่อเร่งวาดภาพให้เสร็จทันวันงาน เจ้าหนูชาลีพอรู้ว่าเจมส์จะไม่อยู่ที่ห้องหลายวัน มันก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก มันอยากลองวาดภาพขนาดเดียวกับที่เจมเอาไปขายที่ร้านขายภาพมานานแล้ว หลังจากที่เจมออกจากห้องไป เจ้าหนูชาลีไม่รอช้า รีบลงมาจากเพดานแล้วเริ่มลงมือวาดภาพบนผืนผ้าใบเปล่า ที่เจมตั้งทิ้งไว้ทันที มันใช้ทั้งเท้าและตัวของมันแทนพู่กัน จุ่มสีตรงนั้นผสมสีตรงนี้ เคลื่อนไหวไปมาอย่างคล่องแคล่ว จนเกิดเป็นภาพตามจินตนาการของมัน จากเช้าจรดเย็น ในที่สุด ภาพวาดของเจ้าหนูชาลีก็เสร็จสมบูรณ์ ตอนนี้ตัวมันเปื้อนสีเต็มตัว เหมือนหนูตกถังสีตัวหนึ่ง มองดูน่าตลกนัก เจ้าหนูชาลียืนมองภาพของตัวเองแล้วยิ้มออกมา แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยหรอกนะ มันต้องรอจนกว่าสีจะแห้ง แล้วสลับเอาภาพของมันใส่ห่อผ้าแทนภาพของเจม เพื่อให้เจมถือภาพของมันไปขายแทน แผนการของมันจึงจะเรียบร้อย เมื่อเจมกลับมาถึงห้อง เขาทิ้งตัวลงบนเตียงด้วยความเหนื่อยล้า เจมรู้สึกแย่ทุกครั้งที่เขาต้องรับงานวาดภาพเหมือน เพราะเขารู้สึกว่ากำลังทรยศต่อความฝันของตัวเอง เขาเหลือบไปมองห่อผ้าที่ตั้งพิงผนังห้องไว้ จากนั้นเขาลุกขึ้นแล้วถือห่อผ้าออกไปยังร้านขายภาพ เจ้าหนูชาลีมองเจมถือห่อผ้านั้นออกจากห้องไปด้วยความตื่นเต้น เจมเลือกร้านที่เขายังไม่เคยขายภาพมาก่อน เจ้าของร้านกำลังต้อนรับเศรษฐีคนหนึ่งที่เดินเลือกซื้อภาพภายในร้าน เมื่อเขาเห็นเจมเดินเข้ามาพร้อมกับห่อผ้า เขาก็เอ่ยว่า ที่นี่มีจิตรกรประจำร้านอยู่แล้ว ไม่รับซื้อภาพจากจิตรกรอื่น เจมได้ยินดังนั้นก็น่าเสีย เขากำลังจะก้าวขาออกจากร้านไป แต่เศรษฐีคนนั้นเรียกเขาไว้ เศรษฐีพูดว่า ไหนๆก็มาแล้ว เอาภาพของเธอมาให้ฉันชมหน่อยสิ เจมลังเลครู่หนึ่ง แต่เขาเห็นว่าเจ้าของร้านไม่ได้ว่าอะไร เขาจึงเปิดห่อผ้าออก ทันทีที่เศรษฐีเห็นภาพ เขาก็ตะลึง โอ้ ภาพนี้ ลายเส้นน่าสนใจทีเดียว เศรษฐีกล่าวชม เป็นลายเส้นแปลกตามาก ฉันไม่เคยเห็นภาพวาดลายเส้นแบบนี้มาก่อน ฉันให้ราคาหนึ่งร้อยเหรียญทอง เจมส์ตะลึงไปในทันที นี่ภาพของเขาขายได้ราคาถึงหนึ่งร้อยเหรียญทอง เขาหันไปมองภาพอย่างเหลือเชื่อ แต่เดี๋ยวก่อน นี่มันไม่ใช่ภาพวาดของเขานี่ ก่อนที่เจมส์จะได้อธิบายอะไร เศรษฐีก็เอาถุงเงินวางไว้บนโต๊ะ แล้วหยิบภาพวาดออกไปแล้ว เขามองตามอย่างอึ้งงัน เจ้าของร้านขายภาพเห็นว่าภาพของเจมส์ทำราคาได้ดี เขาเลยบอกให้เจมส์เอาภาพมาขายให้กับเขาในครั้งต่อไป เขาจะรับซื้อทั้งหมด เจมส์ถือถุงเงินกลับห้องอย่างงงๆ นั่นมันไม่ใช่ภาพของเขา แล้วมันเป็นภาพของใคร เขาบ่นพึมพำกับตัวเองภายในห้อง เจ้าหนูชาลี พอรู้ว่าภาพของตัวเองขายได้ก็ดีใจมาก มันไม่ได้ต้องการเงินหรอก มันแค่ต้องการขายภาพเพื่อพิสูจน์ว่า ภาพวาดของมันเป็นที่ยอมรับเพียงเท่านั้น มันคิดที่จะหาโอกาสวาดภาพเพื่อขายอีกครั้ง และโอกาสนั้นก็มาในทันที เช้าวันต่อมา เจมส์ถูกจ้างให้ไปวาดภาพที่คฤหาสน์ของเศรษฐีคนเดิมอีกครั้ง เมื่อเจมส์ออกจากห้องไป เจ้าหนูชาลีก็รีบลงมาจากเพดาน ลงมือวาดภาพทันที มันมีความสุขกับการวาดภาพมากเสียจนลืมสิ่งรอบข้าง จนไม่รู้สึกตัวเลยว่า เจมส์ได้มายืนอยู่หลังมัน และดูมันวาดภาพอยู่ เจมส์นั้นลืมของก็เลยย้อนกลับมาที่ห้อง และสิ่งที่เห็นทำให้เขาต้องตะลึง เขาพบหนูตัวหนึ่งกำลังใช้ตัวของมันวาดภาพอยู่ เขามองตาค้างอ้าปากหวอ เจ้าหนูชาลี หลังจากจมอยู่ในโลกจินตนาการแห่งภาพวาดไปได้สักพัก มันก็สังเกตเห็นเจมส์ มันตกใจรีบกระโดดวิ่งหนีไปในทันที เดี๋ยวก่อน เจมส์ตะโกนเรียก เจ้าหนูชาลีหยุดวิ่งแล้วหันมามองเจมส์ เออ นี่เป็นภาพวาดของนายเหรอ เจมส์ลองถามดู เขาไม่แน่ใจว่าหนูตัวนี้จะฟังที่เขาพูดรู้เรื่องไหม เขาเห็นหนูตัวนั้นพยักหน้ารับ มันฟังรู้เรื่องด้วย ฉันแค่แวะกลับมาเอาของ ถ้านายจะวาดภาพก็ตามสบายนะ เจมส์พูดแล้วเขาก็รู้สึกแปลกๆ นี่เขากำลังบอกให้หนูวาดภาพงั้นหรอ เขาหยิบเอากล่องพู่กันแล้วเดินออกจากห้องไป สองสามวันต่อมาเจมส์ก็กลับมาที่ห้อง เขาเห็นภาพวาดที่เสร็จแล้ววางอยู่บนขาตั้งภาพ ไม่ผิดแน่ ภาพนั้นต้องเป็นของเจ้าหนูตัวนี้ เขาตะโกนเรียกเจ้าหนูตัวนั้นอยู่สองสามครั้ง ในที่สุดหนูตัวนั้นก็วิ่งลงมาจากเพดาน เขาจ้องมองมันสักพักแล้วถามว่า นายอยากให้ฉันเอาภาพนี้ไปขายไหม เขาเห็นมันพยักหน้า ภาพคราวก่อนก็ของนายสินะ ต้องขอบคุณมาก เพราะภาพของนาย ฉันคิดว่าต่อไปฉันคงไม่ต้องรับงานวาดภาพเหมือนไปอีกสักพัก เขาไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่าทำไมเขาต้องอธิบายเรื่องพวกนี้ให้หนูตัวหนึ่งฟัง แต่เขาว่าเขาไม่ได้คิดไปเองนะ หนูตัวนั้นมันยิ้มให้เขาด้วย นับจากวันนั้น เจมส์ก็จัดโต๊ะตัวหนึ่งให้เป็นที่พักของเจ้าหนูชาลี เขาเตรียมทั้งที่นอน อุปกรณ์วาดภาพ และอาหารการกินต่างๆให้มัน เขามักจะพูดคุยถึงความฝันตั้งแต่เขาจากหมู่บ้านมา จนกระทั่งมายังเมืองแห่งนี้ แม้ว่าเขาจะเป็นฝ่ายพูดซะเป็นส่วนใหญ่ แต่เจมส์รู้สึกว่าเขากับเจ้าหนูตัวนี้คุยกันถูกคอมาก โดยเฉพาะเวลาคุยเรื่องการวาดภาพ เวลาเขาวาดภาพเสร็จแล้วมักจะถามความเห็นของมัน เจ้าหนูตัวนั้นมักจะโบกไม้โบกมือแสดงท่าทางแปลกๆ แต่เขาก็สามารถตีความได้ว่า มันบอกให้เขาใส่จินตนาการและแรงบันดาลใจทั้งหมดที่มีลงในภาพ มันรู้ มันรู้ว่าเขาไม่กล้าปล่อยจินตนาการของตัวเองทั้งหมดลงในภาพ เพราะกลัวว่าภาพจะขายไม่ได้ เขาจึงวาดภาพอิงตามความนิยมของภาพวาดที่ขายดี หลังจากได้รับการคะยั้นคะยอ และโดนเจ้าหนูชาลีแทะมือไปทีหนึ่งเพราะความลังเลใจ ในที่สุด เจมส์ก็ตัดสินใจวาดภาพแบบที่ไม่มีอะไรมาผูกมัดความคิดของเขา และแล้ว ภาพที่เป็นตัวตนจริงๆของเขาก็เสร็จออกมา หนึ่งคนและหนึ่งหนูต่างมองภาพนั้นอย่างอิ่มเอมใจ เมื่อมาถึงวันนำภาพออกไปขาย เจมส์ดูเป็นกังวลอย่างมาก เขาออกจากห้องไปโดยมีเจ้าหนูชาลีโบกมือให้กำลังใจตามหลัง เจ้าหนูชาลีรอฟังข่าวการขายรูปของเจมส์อย่างตื่นเต้น ไม่แพ้กับตอนที่มันขายรูปของตัวเองเป็นครั้งแรก จนกระทั่งพระอาทิตย์ตกดิน เจมส์จึงกลับมาที่ห้อง เขายิ้มหน้าบานและจับเอาตัวเจ้าหนูชาลีขึ้นมากอด ในที่สุดเขาก็ขายภาพวาดของตัวเองได้แล้ว และร้านขายภาพก็ต้องการรับซื้อผลงานชิ้นต่อไปของเขาอีกด้วย เขาบอกกับเจ้าหนูชาลีว่า นายเองก็ควรจะออกไปขายภาพด้วยนะ คราวหน้าตอนไปขายภาพของนาย นายก็ไปกับฉัน ฉันจะเป็นคนบอกเองว่านายเป็นคนวาดภาพนั้น เจ้าหนูชาลีได้ยินดังนั้นก็รู้สึกลังเล เจมส์บอกว่า อย่าลืมสิว่าที่นี่คือเมืองที่ใครๆก็เป็นจิตรกรได้ แม้แต่นายเองด้วย เมื่อได้ยินคำพูดของเจมส์ เจ้าหนูชาลีก็พยักหน้ารับ เย็นนั้นทั้งคู่กินอาหารฉลองความสำเร็จด้วยกัน และหลับไปอย่างมีความสุข ถ้าทั้งคู่รู้ว่า พรุ่งนี้หลังจากเจ้าหนูชาลีเปิดตัวว่าเป็นจิตรกร แล้วทั้งคู่ก็ได้กลายมาเป็นจิตรกรคู่หูคนกับหนู ที่มีชื่อเสียงในเวลาต่อมา ทั้งคู่จะรู้สึกตื่นเต้นแค่ไหนกันนะ แต่ว่านั่นก็เป็นเรื่องของวันพรุ่งนี้ที่รอทั้งคู่อยู่ สำหรับคืนนี้ ฝันดีนะ เจมส์กับเจ้าหนูชาลี